สวัสดีค่ะแอดมิน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามารับชมแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 4 3 1 7 6 0 นะคะ แอดมินให้เด่น 5 นะคะ เด่น 5 และเด่น 6 นะคะ แต่แอดมินจะรูด 5 นะคะ ก็จะมี 50 นะคะ มี 51 นะคะ 52 นะคะ 53 54 55 56 57 58 แล้วก็ 59 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ตัวที่แอดมินชอบก็จะมี 50 นะคะ 57 56 นะคะ 52 59 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า